ครับสวัสดีครับผมทาราสังหาปราจีนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขายพื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลเนินหอมเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับในอำเภอเมืองนี้จะมีโนนห้อมกับเนินหอมนะฮะแต่ตรงนี้อยู่ตำบลเนินหอมนะฮะอันนี้คือสภาพทางเข้าที่ดินต้องการที่จะขายเป็นทางลูกลังสาบกับดินเดิมๆนะฮะ เข้ามาจากถนนหมายเลข3077ประมาณ300เมตรเท่านั้นนะฮะถนนหมายเลข3077นี้เป็นเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะจากตรงนี้ไปด่านเขาใหญ่ก็ประมาณระยะทางประมาณ7กิโลเมตรนะฮะอันนี้เป็นสภาพทางเข้าเดี๋ยวทาราพาเข้าไปชมพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะฮะตรงนี้แปลงนี้แปลงข้างๆนี้ก็ทำเป็นลักษณะสไตล์โคก np. หนองนานะฮะ มีบ่อน้ําแล้วก็ปลูกผักปลูกต้นไม้เนยฮะแปลงข้างๆนะทาราให้ดูนะฮะนี้ที่เรามองเห็นอยู่นี่ต้นประดูนะฮะเนี่ยต้นประดูขนาดใหญ่อันนี้เป็นแปลงข้างๆนะฮะเดี๋ยวทาราพาเข้าไปชมแปลงที่ต้องการที่จะขายเนี่ยนี่แนวเขตนะฮะอันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ กันไว้เรียบร้อยซึ่งในรูปฉนวนนั้นไม่มีทางนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรา,าทำรางวัดสอบเขตอะไรเรียบร้อยใหม่หมดนะฮะก็ทางนี้ประมาณ5เมตรนะฮะตรงนี้4หรือ5เมตรประมาณโดยประมาณนะ,ะทาราลองประมาณ4ี่เมตรนะฮะสเมตรสเมตรเพราะว่ารถคันนึงประมาณ2.5แล้วก็ข้างๆเอานะฮะอันนี้ด้วยระยะประมาณนะฮะ นี่แนวเขตนะเพิ่งสอบเขตไปเพื่อที่จะแบ่งทางออกนะฮะหักทางออกนะครับ,ห,ออรบหมุดยงังไม่ย่ำอยู่เลยนะฮะตรงนี้นี่หลักหมดแปดเจ็ดเก้าแปดนะฮะปลาจีนบุรีแปลงนี้จะเป็นลักษณะถุงเงินนะฮะด้านหน้าติดถนนเนี่ยจะเป็นที่แคบนะครับและก็จะกว้างออกด้านท้ายแปลงนะฮะ ที่ถุงเงินนี้ตามหลักอะไรตามหลักแล้วนะฮะจะเป็นที่เก็บเงินได้อยู่ดีนะครับหาเงินมาแล้วก็เข้าอย่างเดียวนะฮะออกยากนะครับมีเงินเป็นถุงเลยนะครับเหมือนลนักษณะถุงเงินนะฮะนี่ครับแปลงนี้เลยแปลงทุ่งนาตรงนี้เลยนะฮะตอนนี้ปลูกข้าวเต็มแปลง อยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะตรงนี้ประมาณเจ็ดกิโลเมตรก็ถึงด่านทางขึ้นเขาใหญ่แล้วนะครับไปท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ด,ดูหนาวนะฮะปลายฝนต้นหนาวกลางเต็นท์นะฮะตรงนั้นนักท่องเที่ยวคึกคักมากนะครับตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับหกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวาที่นาพัฒนาเป็นที่นานะครับปัจจุบันนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะ พัฒนาเป็นที่พักอาศัยได้เช่นกันนะฮะเป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์นะฮะพวกนี้ได้หมดแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของนักปั่นนะครับโซนนี้นักปั่นนี่เยอะนะฮะปั่นขึ้นเขาใหญ่นะฮะปั่นจักรยานเสือภูเขาขึ้นเขาใหญ่นะฮะตรงนี้ถ้าเราทำแลนด์มาร์คดีๆนะฮะเป็นซุ้มกาแฟแบบสไตล์คลาสสิกสไตล์โบราณนะครับผมว่ามี เพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ชอบปั่นหรือว่าชอบเที่ยวธรรมชาตินะฮะก็จะแวะมาบริการใช้บริการท่านแน่นอนนะ,ะตรงนี้เนี่ยที่เรามองเห็นเป็นเงาเงาอยู่นู่นคือเขานะฮะตรงนี้อยู่ใกล้ๆนะฮะมองเห็นใกล้ๆแต่ว่าไกลประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะฮะตรงนี้นะครับหลักมุดหลักมุดชัดเจนนะฮะ ทาราทรงฉนดดให้ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีทางนะครับตอนนี้เราทําการสอบเขตใหม่เรียบร้อยรถเข้าถึงนะฮะรถเข้าถึงรถเจ๋งรถปิกอัพรถ อวิวเข้าถึงหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะแปลงข้างเคียงนะแปลงข้างเคียงแปลงนี้พิกัดมาไม่ถึงที่นะครับต้องโลเคชันเนี่ยพามาไม่ถึงนะถ้าท่านใดต้องการเข้าชมโทรหาทานะฮะทารพาเข้าชมนี่ครับแนวเขีย นี่แล้วก็ตรงไปตามคันนาตรงนี้นะฮะนะครับตามคันนาตรงนี้เลยซึ่งตอนนี้น้ำเขาจะเก็บน้ำไว้ใส่ข้าวอยู่นะฮะ ซึ่งเดินไม่ได้ตรงนี้แค่ประมาณ1ิเมตรเดินไม่ได้แล้วก็ย่าท่วมสูงด้วยนะครับตามคันนาฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะขออภัยฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ทั้งแถบนะฮะเนื้อที่หกไร่หนึ่งงานกับหกสิบสามตารางวาอันนี้เป็นหล,หลักศูนย์กลางนะฮะนี่ตรงนี้ เรามาดูด้านนี้บ้างนะเนี่ยวครับทางเข้าออกสะดวกเข้าออกได้นะฮะยังไม่มีงบเทลุกเทคลอนกรีตนะฮะตอนนี้ต้องต้องรออีกนะครับต้องมีชุมชนมีบ้านอยู่ถึงเขาถึงจะทำให้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องไปสอบถามทางอาบตอ,อีกทีหนึง่ง เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆถนนตรงนี้เองนะฮะถนนลาดยางเส้น3077มีบ้านเรือนอยู่ตามลายทางนะฮะตรงนี้ใกล้ๆเองนะฝั่งนี้ก็จะมองเห็นเขาเนี่ยตรงนี้น่าจะเขาอีโต้นะครับเขาอีโต้ ไฟฟ้าน้ำประปาก็น่าจะห่างประมาณสามร้อยไม่ประมาณนะประมาณสามร้อยเมตระมนะประมาณเอาดีกว่านะครับก็บรรยากาศดีนะฮะตรงนี้ทําที่พักอาศัยได้ทํารีสอร์ทโฮมสเตย์แลนด์มาร์คปักหมุดแหล่งพักผ่อนหยอ่อนใจนะฮะตรงนี้กางเต็นท์ก็ยังได้นะถ้า,าไปฝนต้นหนาวเนี่ยตรงนี้นะครับ ถมขึ้นนะฮะขุดบ่อแล้วก็ทําเป็นโคกน้องนาถมขึ้นนะฮะเพื่อที่ให้มีดินถมเพื่อที่จะปลูกสร้างนะฮะก็ได้นะครับตรงนี้เนื้อที่ตั้งหกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวาตรงนี้เราขายได้ละสี่แสนนะฮะราคาได้ละสี่แสนนะครับจบทุกอย่างนะครับแปลงนี้ก็เจรจาต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรงนะฮะทาราสังหาปจีนะครับเป็นผู้นำเสนอนะฮะถ่ายทำสภาพแวดล้อมไปฝากกับท่านนะฮก่อนที่จะ ตัดสินใจชมก็ดูโฉนดโฉนดก็เป็นลัษณะถุงเงินนะเดี๋ยวทาาส่งให้นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจแปลงราคานี้หายากแล้วนะฮะโซนตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนนี่ฮะหายากแล้วนะฮะราคานี้ส่วนมากก็จะ7 8็ดแปดสนหแสนล้านล้านอัพนะฮะเดินไปดูท้ายแปลงไม่ได้นะฮะเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำที่นาเนี่ยสูงนะฮะ ก็ทาราก็พาชมเฉพาะตรงข้างหน้าแปลงตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดินไปไม่ได้จริงๆนะฮะตรงนี้ครับสำหรับท่านใดสนใจแปลงนี้ฮะติดต่อทาราสังหาปลาจีนที่เบอร์โทรได้ยินเสียงปลากระโดดน้ำนี่บรรยากาศธรรมชาติที่สุดแล้วนะฮะยิ่งโดยเฉพาะยามค่ำคืนนี่เรามาสูดเอาโอโซนบรรยากาศบริสุทธ์นะฮะก่อนที่จะไป ประกอบธุรกิจหรือว่าดําเนินกิจการทําทงานนะฮะเอาบริการสุดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ผ่อนคลายให้เต็มที่ตรงนี้ทารามั่นใจว่าท่านจะได้ไอเดียใหม่ๆแล้วก็สมองโปร่งนะฮะดีที่สุดนะครับธรรมชาตินะฮะตรงนี้ครับติดต่อทาราที่เบอร์โทร0860188856นะฮะ08601ตอง856นะฮะ08601 ปสามตัวต่อด้วย56นะครับทาราสังหาปราจีนยินดีที่พาเข้าชมพื้นที่จริงนะะนครับลังนกเนี่ยคลาสสิกมากตรงนี้นะเต็มไปหมดเลยนะฮะนกนกกระจิบนกกระจอกพวกเนี้ยนะฮะทำลังได้สวยงามมากมีความพยายามสูงนะวันนี้น,น,นะครับทรารสังหาปราจีนพาเข้าชมแปลง หกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวาไว้เพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ทาราสังฆปจีนขอไว้พรให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องมีลูกค้ามากมายมาอุดหนุนสินค้าของท่านทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับสําหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ประกอบอที่ทํางานด้านเอกชนนะครับก็ขอให้ธุรกิจของท่านหน้าที่การงานของท่านเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมีโบนัสเยอะๆนะครับ แล้วก็พี่ๆที่รับราชการก็ขอให้ตำแหน่งข,นขึ้นขึ้นหลายขั้นนะฮะเป็นที่รักของนายนะฮะวันนี้นั้นทาราสหาประจีนขอขอบพระคุณครับทาราขอเพิ่มเติมทางเข้าให้กับทุกท่านได้ชมนะฮะตรงนี้สภาพทางเข้าเป็นทางลูกรังแบบนี้ นะไม่ได้ถ่ายตอนเข้าไปนะฮะก็เลยถ่ายให้ตอนออกนะสามร้อยเมตรนะฮะเข้าไปนีะครับลักษาแบบนี้เลย